หัวข้อสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ก็คือเรื่องของการคิดค่าเสื่อมราคา เราก็คงจะพอจะทราบความหมายแล้วนะคะว่า สินทรัพย์ที่มีอายุการใช้งานพอเวลาเราใช้ใช้ไปแล้วมันก็ต้องมีการเสื่อมเสื่อมสภาพ นะคะการเสื่อมสภาพตรงนั้นเราก็จะตัดเป็นค่าใช้จ่าย การตัดเป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ต้องบอกหนูไว้นะคะว่าตามมาตรฐานบัญชีนะคะเขามองเอาไว้ว่าเขาอนุญาตให้ตัดเป็นค่าใช้จ่ายได้โดยคิดใช้คิดคำว่าเป็นค่าเสื่อมราคา นะคะคราวนี้วิธีการคิดค่าเสื่อมราคานั้นมันมีวิธีการคิดหลายวิธีมากซึ่งรายละเอียดวิธีการคิดหลายๆวิธีนั้นหนูจะต้องไปเรียนในบัญชีชั้นกลางหนึ่ง นะคะสำหรับที่จะเอ่อเราจะใช้ในบัญชีการเงินนี้ครูจะเอาแค่วิธีเดียวคือวิธีเส้นตรงวิธีเส้นตรงนั้นก็ทำได้สองแบบหนึ่งคิดออกมาเลยว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ให้ออกมาเลยกี่เปอร์เซ็นต์ครูยกตัวอย่างง่ายๆนะหนูฝึกคิดง่ายๆหนูคิดง่ายๆเลยนะคะ เอ่อถ้าเขาบอกว่า คิดค่าเสื่อมราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คำถามก็คือหนูทราบไหมคะว่าใช้งานกี่ปี อันนี้ใช้งานกี่ปีทราบไหมคะอันนี้คือใช้งานสิบปี ถ้าเขาบอกว่าเขาคิดค่าเสื่อมราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้แสดงว่าสินทรัพย์อันนั้นใช้งานได้กี่ปี คือ ห้าปี แล้วถ้าเขาบอกว่าเขา ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอันนี้แสดงว่าเขาจะใช้ได้ถึง ยี่สิบ ปี แบบนี้นะคะหนูลองคิดกลับไปเทียบ บัญญัติไตรยางศ์เทียบร้อยดูและหนูจะรู้นะคะ กรณีตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าใช้งานสิบปี หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าใช้งานห้าปีหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้แสดงว่าทั้งหมดเนี่ย ก็คือคิดแบบ เส้นตรง นะคะคือคิดแบบเส้นตรงคราวนี้หากในกรณีที่ หากในกรณีที่ เอ่อมี มีราคาซาก หากในกรณีที่มีราคาซาก ก็จะมีตัวอย่างเนาะอันนี้หนูก็ ดูได้นะคะเพราะว่าครูก็เอาจากตัวอย่างมาแต่ครูก็เอามาจากตัวอย่างใน ตัวอย่างที่สามนะคะในหน้าเก้าขีด บทที่เก้านะคะเก้าขีดหกครูเอาเฉพาะตัวอย่างนั้นมาพอต่อมาครูก็เปลี่ยนมาให้เปลี่ยนมาให้เพราะว่า ให้มัน ให้มันแมทกับเนื้อหาที่เราจะเรียนน่ะนะคะ คือเขาบอกว่า ตัวอย่างเนี้ยนะคะเขาบอกบริษัทสายสว่างเนี่ยซื้อรถยนต์มาสองคัน เขาซื้อรถยนต์มาสองคันราคาคันละสี่แสนบาท ซื้อมาสองคันนะคะ ซื้อ รถยนต์ สองคัน คันละ สี่แสน นะคะ เมื่อ อ่ะ ในโจทย์นะคะเขาบอกเมื่อหนึ่งมกราคม เอ็กซ์ หนึ่ง เดี๋ยวครูจะให้หนูแก้ จะบอกต่อไปเรื่อยๆ เขาบอกว่า ประมาณ ประมาณว่า ใช้งาน ได้ ห้า ปี นะคะ ใช้งาน ห้า ปีก็คือได้ประโยชน์จากมัน ห้า ปีนะคะ นะคะ แล้วจะขายได้ คันละ สองหมื่นห้าพัน บาท อันนี้แสดงว่างี้นะคะ นะ ใช้ ห้า ปีนะ สองคันนะคะ สองคันก็คือ แปดแสน หนึ่งคัน สองหมื่นห้า สองคันก็คือ ห้าหมื่น ใช้งาน ห้า ปี เพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็คือ ค่าเสื่อมราคาเท่ากับแสนห้า หรือถ้าหนูเอา แปดแสน หักออกนะคะ แปดแสนหักออก ห้าหมื่น มันจะเหลือเท่ากับ เจ็ดแสนห้า เท่ากับ เจ็ดแสนห้า ถ้าหนูเอา เจ็ดแสนห้า หนูคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนูคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนูก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหมือนกัน นะคะ อันนี้เป็นการยืนยัน ถ้าในกรณีที่มีราคาซากนะคะ ก็เอาราคาซากหักออกก่อน ก็คือสามารถทำแบบนี้ได้ อันนี้ก็คืออธิบายให้หนูฟังคร่าวๆนะ หากสมมุติว่าเขาซื้อวันที่หนึ่งมกราคม เวลาเขาคิดค่าเสื่อม สามสิบเอ็ด ธันวาคม เอ็กซ์ หนึ่ง ถ้าเขาคิดค่าเสื่อมราคา สามสิบเอ็ด ธันวาคม เอ็กซ์ หนึ่ง ค่าเสื่อมราคาก็จะเท่ากับ หนึ่งแสน ห้าหมื่น บาท ก็คือเท่านี้ คราวนี้ครูก็จะเริ่มขอแก้โจทย์ เริ่มแก้โจทย์ให้หนูนะคะ เริ่มแก้โจทย์เพื่อที่จะให้หนูเนี่ยมองภาพตัวอื่นต่อไปนะคะ ว่าถ้าเกิดสมมุติมันไม่เต็มปีล่ะ แบบนี้มันเต็มปีใช่ไหม ครูก็จะอ่ะเริ่มแก้โจทย์ให้ สมมุติว่าซื้อมาเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม เอ็กซ์ หนึ่ง ถ้าซื้อมาเมื่อหนึ่งมกราคม เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้น ค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อม ราคายานพาหนะ ยานพาหนะของปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง หนูก็ต้องเท่ากับมันหนึ่งปีมันแสนห้าใช่ไหม อันนี้มันเท่าไหร่คะ ครึ่งปีใช่ไหม ครึ่งปีก็จะเท่ากับ อย่างนี้ คือครูจะไม่พูดถึงบันทึกบัญชีนะ เพราะว่าครูเท่าที่ครูดูแล้วพวกหนูบันทึกกันได้ เพราะว่าจากดูที่ทำไป นะคะ อ่านะ คราวนี้ก็จะสมมุติโจทย์ต่อ อ้าว สมมุติไป นะคะ จัดไปนะ สมมุติต่อ ครูจะพูดถึงเรื่องของการขายเนาะ อ้าว ซื้อมาเมื่อหนึ่งมกราคม เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ สมมุติว่าขาย เอ่อ ครูจะเอาขายไปแค่คันเดียวพอนะคะ ขายรถยนต์ เอาขายรถยนต์ไป เอาหนึ่งคันพอ ขายรถยนต์ไปหนึ่งคัน เมื่อหนึ่งพค เอ็กซ์ สาม ได้รับเงิน เท่ากับ สองแสน บาท คำถามคือ คำถามคือ ปัญหาของมันเลยก็คือว่าเราต้องดูว่า ตั้งแต่เริ่มใช้งาน หนึ่งกรกฎาคม เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ่อ หนึ่ง พฤษภาคม เอ่อ เอ็กซ์ สาม ตัวนี้ ก่อนที่หนูจะคำนวณตัวนี้ครูก็ต้องถามหนูก่อนว่า เวลาเราคิดค่าเสื่อมราคาเนี่ย เราจะคิด เราจะคิดแต่ละปีแต่ละปีใช่ไหม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เราต้องคิดแล้วถูกไหมคะ สองห้า เอ็กซ์ สอง เราก็ต้องคิดแล้วครับที่เราจะมาขายหนึ่งพฤษภาคม เอ็กซ์ สาม คำถามก็คือแล้วหนึ่ง พฤษภาคม เอ็กซ์ สาม เขาคิดค่าเสื่อมราคาหรือยัง โดยปกติแล้วการคิดค่าเสื่อมราคาเขาจะปรับปรุงเฉพาะวันสิ้นปี ดังนั้นระหว่างปีเขาจะยังไม่ได้มีการคิดค่าเสื่อมราคา ดังนั้นเมื่อมีการจำหน่าย เมื่อมีการจำหน่ายสินทรัพย์ระหว่างปีนะคะ สิ่งแรกก็คือเราจะต้องคิดว่าต้องคิด ค่าเสื่อม ราคา สะสมเมื่อไหร่ นะคะ ก็ตั้งแต่ นะคะ ตั้งแต่ นะคะ ซื้อมาถึงวันที่ขาย ถึงวันที่ขาย ซื้อมาคือ หนึ่งกรกฎาคม เอ็กซ์ หนึ่ง ถึงวันที่ขายคือ หนึ่ง พฤษภาคม เอ็กซ์ สาม หนูต้องคิดตรงนี้ออกมาก่อน หนูต้องคิดให้ได้ แล้วหนูต้องเข้าใจหลักมันอยู่ข้อหนึ่ง อันนี้เป็นหลักที่ว่าหนูจะต้อง เรียกว่าต้องยึดถือเลยนะคะ ก็คือว่า ในระหว่างปี สองห้า เอ็กซ์ สาม นั้นเรายังไม่ได้มีการคิดค่าเสื่อมราคา ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องบันทึกบัญชี สิ่งที่เราจะต้องบันทึกบัญชีนะคะ เอ่อใน สองห้า เอ็กซ์ สาม พฤษภาคมวันที่หนึ่ง วันที่เราขาย ไม่ใช่ว่าปุ๊บเราก็ลงบัญชีเลยทันที เราต้องคิดก่อนนะคะ ย้ำนะคะ ค่าเสื่อมราคาเราจะคิดเฉพาะเป็นรายการปรับปรุงณวันสิ้นปี เพราะฉะนั้นระหว่างปีจะไม่มีการคิด ดังนั้นรายการนี้หนูจึงจำเป็นต้องคิดค่าเสื่อมราคายานพาหนะ เฉพาะรถยนต์คันที่ขายนะคะ เฉพาะรถยนต์คันที่ขายเท่านั้น เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมยานพาหนะนะคะ เฉพาะคันที่ขายก็คือ สี่แสน นะคะ เอ่อ ลบด้วย สองหมื่นห้าพัน นะคะ หารด้วยห้า คิดออกมาก่อนต่อปี ต่อปีคือเท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย เฉพาะปีนี้ สี่ เดือนก็คูณด้วย สี่ส่วนสิบสอง นะคะ คูณด้วย สี่ส่วนสิบสอง ก็จะได้ออกมาเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน เฉพาะปีนี้นะคะ หนูต้องคิดตรงนี้ออกมาก่อน เอาล่ะ พอหนูได้แล้วนะของปีนี้ อ่า วันนี้ตรงนี้ที่บอก เราก็จะต้องไล่ระยะเวลาไปว่า เอ่อ ค่าเสื่อมราคานะ ค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมราคาของปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ค่าเสื่อมราคาของปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง จะเท่ากับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มาจากไหน จำได้ไหมคะ จากยอดนี้นะคะ อันนี้คือปี เอ็กซ์ หนึ่ง อันนี้มันสองคันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าคันเดียวเราก็เอาสองหารออกมา คราวนี้สำหรับปี สองห้า เอ็กซ์ สอง ค่าเสื่อมราคา สองห้า เอ็กซ์ สอง มันเป็นการคิดค่าเสื่อมราคาเต็มปีใช่ไหม แสนห้าสำหรับสองคันเต็มปี เพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งคันก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน สำหรับปี สองห้า เอ็กซ์ สาม ก็คือยอดนี้ สองหมื่นห้าพัน บาท หนูก็รวมยอดออกมาได้ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อ่ะ ตรงนี้เอาไว้ใช้ประโยชน์อะไร ก็คือใช้ประโยชน์เวลาตอนนี้ไงคะ ได้เงินสดมาเท่ากับ สองแสน เวลาเราขายรถยนต์นะคะ นอกจากเราจะต้องเครดิตบัญชีรถยนต์ออกแล้ว เราก็ต้องโอนปิดบัญชีที่เกี่ยวข้องของเขาออกไปด้วยนะคะ ก็คือค่าเสื่อมราคาสะสมยานพาหนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันคือ ยอดนี้ ซึ่งบอกเอาไว้นะคะว่าเราต้องคิดตลอดเวลา นะคะ ก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วเราก็จะเครดิตยาน พาหนะออกไป ในราคาเท่ากับ สี่แสน บาท คราวนี้เราก็ดูผลต่าง ผลต่าง ด้านเครดิตคือ สี่แสน ด้านเดบิตคือ เอ่อ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ก็ปรากฏว่ามีผลต่างอยู่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย ด้านเดบิตใช่ไหม ด้านเดบิตก็เป็นขาดทุน จากการขายสินทรัพย์ นะคะ ขาดทุนจากการขายสินทรัพย์ นะคะ ย้ำนะคะ ครูจะดอกจันตัวนี้ไม่ให้ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่บอกได้เลยนะคะว่ามันจะวัดความ ความที่ว่าเราจะทำถูกหรือผิดก็คือตัวนี้นะคะ และสิ่งจะต้องไม่ลืมคือตัวนี้ คราวนี้โจทย์อันนี้จะสมมุติต่อไปให้อีกนิดนึง ทำไมถึงต้องสมมุตินะคะ เพราะว่า บางทีเวลาพวกเราเนี่ยทำทำไปแล้วพวกเราชอบลืม นะคะ คือเพิ่มเติมโจทย์มาให้นะคะ สมมุติว่า วันที่หนึ่งกันยายน ปีนี้แหละค่ะ ปี เอ็กซ์ สาม นะคะ ได้ซื้อ รถยนต์ใหม่ นะคะ ซื้อรถยนต์ใหม่มาหนึ่งคัน ราคา หกแสน ห้า หมื่นบาท นะคะ คราวนี้คันนี้นี่คาดว่า คาดว่าจะ ใช้งาน อันนี้จะใช้ได้หกปีละ นะคะ จะใช้ได้หกปี เอ่อ แล้วขายได้ แล้วขายได้เท่ากับ สองแสน ไอ้โทษนะคะ ขายได้เท่ากับ สองหมื่น อันนี้หลักการก็คือมีราคาซากอีก ถ้ามีราคาซากนะคะ หนูก็ลบ ราคาซากอย่างนี้ แล้วก็เอาระยะเวลาไปหาร อันนี้เป็นวิธีการเส้นตรงแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น นะคะ เราก็สามารถคิดตรงนี้ออกมาก็คือ เราคิดออกมาก่อน ปีละ ปีละ หนึ่งแสน แต่ในปีนี้เราซื้อมาวันที่หนึ่งกันยายน แสดงว่าเราใช้งานได้จริงๆเพียงแค่สี่ปี เพราะนั้น รถยนต์คันใหม่ค่าเสื่อมราคาคือ สามหมื่นห้าพัน ส่วนรถยนต์คันเก่า อันนี้คือใหม่นะคะ ส่วนรถยนต์คันเก่า ก็คือจำได้นะตั้งแต่แรกเลย สี่แสน นะคะ ราคาซาก สองหมื่นห้าพัน จะใช้งานได้ห้าปี เพราะฉะนั้นปีละ นี่บวกออกมา เพราะนั้น ค่าเสื่อมราคาที่เราจะคิดเราก็ต้องคิดคันเก่าที่ยังใช้อยู่และคันใหม่ที่ซื้อมา คันเก่าก็คิดค่าเสื่อมราคาเต็มปี คันใหม่ก็คิดตั้งแต่ซื้อมา จนกระทั่งถึงวันสิ้นปี เพราะนั้นรายการนี้ก็เดบิต ค่าเสื่อมราคา ยาน พาหนะ แล้วก็เครดิต ค่าเสื่อม ราคาสะสม ยานพาหนะ เท่ากับหนึ่งแสน นะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องตรงนี้นะคะ มันจะมีแท็กติกอย่างอื่นๆอีก ซึ่งอยากจะบอกหนูว่าหนูต้องไปเจอนะคะ ครูใช้คำว่าต้องไปเจอคืออะไร ก็คือวิธีการมันเป็นแท็กติกของโจทย์ที่เขาจะมีวิธีการที่เขาจะ เอ่อบอกมาว่าให้ทำอย่างไรนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้นิดนึงว่า มันเป็นอะไรที่หนูจะต้อง เอ่อใช้คำว่าอะไรอ่านนะคะ อ่านมากๆนะคะ คราวนี้ เอ่อเมื่อคราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้ว คือครูยังเอ่อบางคนก็บอกว่าบทที่สิบทำเรียบร้อยแล้วก็โอเคนะคะ สำหรับตรงนี้จะสังเกตว่าครูได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องหนี้สงสัยจะสูญการตัดลูกหนี้เป็นศูนย์อะไรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นละ เพราะฉะนั้น บทที่ บทที่ บทที่เจ็ด นะคะ บทที่เจ็ดจึงขอสั่งเพิ่มนะคะ คือ ข้อ แปด เก้า แล้วก็ สิบสาม ส่วนบทที่สิบนะคะ ก็ เอ่อมีหลายคนทำเสร็จแล้วนะคะ มีหลายคนทำเสร็จแล้ว หลายคนที่ทำ เอ่อ ยังไม่เสร็จก็ทำต่อนะคะ ก็ทำต่อ นะคะ บางข้อก็คือแค่ คำนวณหาตัวเลขต่างๆตามที่โจทย์บอกมาเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่ แต่ แต่คราวนี้ หนูจะเจอโจทย์พิเศษ โจทย์พิเศษ ข้อบังคับนะคะ ตัวบังคับนะคะ ต้องทำนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนห้ากับหก เราจะใช้อีกทีหนึ่งคือตอนปิดบัญชี ต้องขอย้ำนะคะ งวดนี้ นะคะ เอ่อส่วนใหญ่อันนี้หลายคนทำแล้ว หนูก็ทำชุดนี้ นะคะ แล้วก็มาทำชุดนี้ บอกไว้นิดนึง ชุดนี้ อ่านโจทย์สงสัยอะไรต้องถามนะลูก นะคะ ต้องถามเพราะว่าหนูอาจจะรู้สึกว่าโอ้ทำไมอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บ อ่านแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน นั่นแหละค่ะ โจทย์สั่งอะไรก็ต้องทำนะคะ ก็ เอ่อคงจะเป็นเท่านี้นะคะ คงจะเป็นเท่านี้ แล้วก็เอ่อจะต้องรายงานผลยังไงอะไรยังไงก็เหมือนเดิมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะเท่านี้สงสัยอะไรตรงไหนหนูก็พยายามเปิดย้อนดูนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะลูก